สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ้า วันนี้ก็มาในชุดเหลืองจ้า ทางนี้ก็ทางวัวผ่านของอ่าชนบทอีสานตอนล่างจ้า วันนี้เสมอจันทร์ก็จะมาเก็บ พุทราหรือบักสีดาฝรั่งจ้า ก็สนุกสนานกันนะจ้า ก็ทางสายนี้ก็เป็น ถนนของอ่า อีสานตอนล่าง ชุมพลบุรีท่าตูมสตึก ชุมพลบุรี สุรินทร์บุรีรัมย์ <laughs> รอเรือ รอเรือจ้า ก็ สบายสบายยามเช้าจ้า วันนี้ก็มาในชุดเหลือง สบายสบายสีสันยามเช้าของเรา ก็สนุกสนานกันไปแต่ละวันก็คือวันมหัศจรรย์จ้า ก็ต้องระมัดระวังรถที่มาข้างหลังด้วยนะจ้ารถพ่วงรถอะไรประมาณนี้ละจ้าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้จ้าต้องปลอดภัยไว้ก่อนจ้า ทางนี้ก็ทางวัวผ่านก็จะมีเวลาแล้วก็จะมีธงแดงมาอ่ายกขึ้นก่อนเพื่อให้วัวข้ามควายข้ามไปนั่นแหละจ้าก็ตามไปดูที่เสมอจันทร์ไปเก็บต้นฝรั่งได้เลยจ้า ก็ดูตามกันไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ตอนเช้าก็บรรยากาศดีจ้า วันนี้ก็จะมีเมฆมาก รถก็วิ่งผ่านไปมาต้องระมัดระวังเสมอจันทร์ต้อง เดินขอบชิดอย่างดีจ้า บรรยากาศดีๆไปที่ต้นฝรั่ง บักสีดาบ้านเฮ้านะจ้า ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะบรรยากาศตอนเช้าๆนี้ดีมากจ้ะแต่ว่า ถ้าถ่ายทำคลิปวิดีโอก็จะแบบแสงไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่จ้าฝรั่งบักสีดาบ้านเราก็ เป็นตาแสบหลายเด้อยังไม่ได้ลองจ้าแต่ว่าเอาพริกเกลือมาอยู่จ้าก็ไป ชมบรรยากาศฝรั่งพร้อมๆกันเลยจ้าบักสีดาบ้านเราจ้า ก็ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วจ้าก็จะเปิดประตูอ่าด้วยความสบายๆ ดูไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะเนี่ยฝรั่ง ขันอีสานมาเท่ากับบักสีดาน้อย บักสีดาน้อยในงามหลาย เพราะว่า มันจะได้รสชาติที่แตกต่างจากซื้อ จากตลาดจ้า เนี่ยจ้ะ บักสีดาน้อย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ ก็จะมีลูกสุกที่หล่นลงมาบนพื้นดิน เนี่ยจ้ะ อันนี้เกษตรกรก็ ทำงานอย่างดี ดายหญ้า นี่แหละจ้ะ โอ้ย เป็นแต่แสบหลายจ้ะเนาะ เดี๋ยวกินให้มันสมใจเลยจ้า นี่แหละจ้ะ มีสองฝั่งเลย ผักสวนครัวรั้วกินได้ มีทั้งผัก มีถั่วฝักยาว หลายๆสิ่งหลายอย่างจ้า เนี่ยจ้ะฝรั่ง โอ้ยหลายแต่เนาะ จ้าถั่วฝักยาวแถวนี้ก็มีแต่สวยๆงามๆเลยจ้าก็ดูกันไปฉ่ำๆใจเลยจ้าก็ได้ขออนุญาตท่านแล้วก็จะได้มากินกรุบๆอร่อยๆจ้า อืม อืม นี่จ้า สดๆจากธรรมชาติ ฝนก็ตกมาแล้วหวังว่าท่านเจ้าของคงไม่ได้ ฉีดยานะจ๊ะ <laughs> ก็ดูไปพร้อมกันเลยจ้านี่ก็เป็นการผสมผสาน มีเสน่ห์อีกแบบจ้าได้หลายสวน หลายๆที่ก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไปนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ท่านได้ทำอ่า เกษตรผสมผสานรอบนาท่านจ้า ทั้งถั่วฝักยาวทั้งพริก หลายๆสิ่งหลายอย่าง นี่แหละจ้า อืมตัวนี้ก็ ใหญ่ดียาวดี เนี่ยจ้ะ แล้วก็มียาวไปข้างในเลยนะจ๊ะแต่เสมอจันทร์ก็จะเดินแค่นี้ก่อน นี่ต้นชะอมเอาไปกินกับไข่ทอด เนี่ยจ้ะ มีพริกมีบวบ มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง เนี่ยจ้ะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้สุกเท่าไหร่จ้ะ กับเป็นอีสานบ้านเฮากับบ้านเดี๋ยวเฮิมไปไหนแต่ว่าต้นนั้นจ้ะเยอะจ้ะเสมอจันทร์ก็จะไปขึ้นเอาตรงนั้นแหละจ้า <laughs> ตามไปดูเลยนะจ้า ให้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จ้า ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้า ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้า <laughs> โอ้ยน่ากินจังเลย ปลอดสารพิษฝนก็ตกแล้วไม่มีใครมาฉีดยาหรอกจ้า ขออนุญาตท่านแล้ว <laughs> นี่แหละจ้า อืม หวานอร่อย <laughs> อืม <laughs> จ้าก็ไปดูตอนที่เสมอจันจะไปนั่งกินสบายสบายมีพริกเกลือเลยนะจ้า <laughs> มีพริกเกลือจ้า ตรงนี้ก็เป็นบักมี่จ้าบักมี่ บักมี่อ่อนขนุนอ่อนจ้า ก็เอาไปแจวหลายๆสิ่งหลายอย่าง ไปแจวกับป่นปลาทูป่นปลาน้ำพริกปลาร้าบองปลาจอมนี่แหละจ้าเอาไปหั่นกำลังอร่อยๆเลยแต่ว่าต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนะจ้า <laughs> จ้า แล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆต่อได้เลยจ้า ได้มาแล้วก็จะไปนั่งกินสบายๆใต้ต้นมะม่วงบรรยากาศดีๆอ่า อีสานตอนล่างบ้านเราจะเพราะว่ามีธรรมชาติสวยงามตอนเช้าๆแบบนี้ฤดูยังไม่ได้เก็บเกี่ยวมองไปทางไหนก็เขียวขจีไปหมดจ้าก็ชอบมากๆเลยจ้า ยิ้มแย้มแจ่มใสเจอบรรยากาศธรรมชาติทำให้เราเพิ่มเติมรอยยิ้มได้จ้าไป นั่งกินสบายๆกับเสมอจันทร์ต่อได้เลยจ้า ไปเรื่อยๆกับบรรยากาศสบายๆนะจ๊ะ บรรยากาศดีๆต้นยูคาก็สวยงามข้าวก็สวยงาม อีสานบ้านเรา โอ้บ้านนาฝนฟ้าช่างอำนวยข้าวก็สวยท้องกุราน่าชื่นชม มองไปทางไหนโอ้จิตใจฉัน ลื่นลมวันนี้บ้านนาเรามีความสุข <laughs> จ้าก็ลองผิดบ้างถูกบ้างจ้า นั่นแหละจ้ะต้นมะม่วง ต้นมะม่วงใหญ่ เจ้าของเกษตรกรก็มี แรงบันดาลใจในการทำงาน รอบๆตัวก็มีแต่ความ อุดมสมบูรณ์ กินบนถนนตาม ทางเลยจ้าก็สบายสบายจ้า <laughs> เอาแบบ กินแบบสะใจไปเลยจ้าตามถนนนี่นะจ๊ะมี พริกเกลือพร้อมจ้า เนี่ยจ้า กินตามถนนสบายๆจ้ะตอนนี้ก็ นึกว่าจะไม่มีรถผ่านแต่ก็มีรถผ่านเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะก็สบายๆจ้ะ จ้ะก็ สิ่งต่างๆนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เกลือพริก อืม จ้ะ อืม แซ่บหลายเด้อ อืม อืม บักซีดาบานเฮา ไม่ใช่ซีดาฝรั่งที่ซื้อตามตลาดจ้ะ อืม แล้วก็ไปชม สวนต่อจ้า อืมอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บหลาย ตอนนี้ก็มาเข้ามาที่บ้านเกษตรแล้วนะจ๊ะ ถ้าเป็นตอนนี้ท่านก็คงจะ ไปธุระหรือไปขายของเนี่ยจ้ะก็เสมอจันก็คิดไว้น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ลองมาดูก่อนว่าท่านจะอยู่หรือเปล่าจ้า แต่ส่วนมากแล้วท่านเวลานี้ท่านก็จะไม่ค่อยอยู่ให้หลานเฝ้าบ้านนะจ๊ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆจ้า นั่นแหละจะบ้านเกษตร ไม่รู้ท่านจะอยู่หรือเปล่าจ้าแต่ก็ลองมาดู แต่ผ้าปิดจมูกก่อนป้องกัน ถึงจะ ที่นี่ปลอดภัยแต่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนจ้ากันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ไม่ทัน ยายบน ยายบนออกไหมจ้า ยายบน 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 ยายบุญอยู่บ่อนาย อ๋อยายบุญไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรจ้าวันนี้มาก็ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวหรอกจ้าก็มีของมาให้เด็กๆด้วยก็เป็นฝรั่ง ของเขาเองนั่นแหละจ้า จ้าก็อย่างนี้แหละจ้าเพราะว่ามาไม่ได้นัด ต้องนัดไว้ก่อนนะจ๊ะเหมือนหลักสากลเขาบอกว่าต้องนัดไว้ล่วงหน้าถึงจะเจอกันส่วนมากท่านก็มีธุระที่จะไปทางอื่นแล้วก็จะแบบว่า จะพลาดกันอย่างนี้แหละจ้าแต่ก็ไม่เป็นไรก็เจอหลานท่านก็เอาฝรั่งนั่นแหละจ้า ฝรั่ง <laughs> รอเรือ เอามาให้เด็กน้อยจ้าก็ เขาก็เป็นญาติๆกันนั่นแหละแต่ก่อนเคยอยู่ในหมู่บ้านที่เสมอจันทร์พำนักอาศัยอยู่แต่ก็ย้ายมาอยู่อีกอ่าตามทุ่งจ้าก็ ถือว่าไม่ห่างไกลเพราะว่าสถานที่นี้ก็เป็นทุ่งกุลาที่จะอ่าสิ้นสุดจ้าต่อไปก็จะเป็นเขตบุรีรัมย์จะเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างอ่าทุ่งกุลาแล้วก็ภูเขาไฟบุรีรัมย์นั่นแหละจ้าพอมอบของให้น้องเขาก่อนนะจ้าแล้วก็ป้องกันไว้ซึ่งป้องกันไว้ก่อนจ้าไม่ว่าเสมอจันทร์หรือว่าน้องเขาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะจ้า <laughs> จ้าก็เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ จ้า เจอกันเจอกันในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายก่อนด้วยจ้า